สวัสดีค่ะ รถยนต์ราคาตัดนะคะ ตัดก่อนเก็บงานค่ะทุกท่าน คันนี้สายปั้นไม่ควรพลาดนะคะ มิตซูบิชิ ไทรทัน แคปค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นรถปี 2014 มาในราคาตัดค่ะทุกท่าน ไปปั้นต่อทำกำไรกันได้งามๆนะคะ บอกขายในราคา 100,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีเล่มทะเบียนให้พร้อมนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่แถวกำแพงแสนค่ะ 100,000 บาทนะคะ เน้นย้ำราคากันหน่อยเนาะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ขายตามสภาพนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ ไปทดลองขับกันดูนะคะ เพราะว่าเป็นราคาตัดก่อนเก็บงานนะคะ เราก็ต้องเข้าไปประเมินก่อนนะคะว่ามีงานเก็บอะไรบ้างนะคะ วางงบอีกเท่าไหร่นะคะ ก็ลองไปประเมินกันดูนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงไม่ว่ากันค่ะ ติดต่อกันได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ